นน
กินแตงโมกินแตงโมกินแล้วร้องโอ้โม
โอ้กินแตงโมกินแตงโมกินแล้วร้อง
โอ้
<laughs>
นี่นี่นี่
มันต้องคึกคักและเบอร์นี้ ไหนไหนยังไงนะ <laughs> มันต้องคึกคักเบอร์นี้
โอ้โม
<laughs> โอ้ย <laughs> อ๋อกินแล้วร้องโอโมเลยเหรอ โอ้ย
โอ้โม
โอ้ย ยิ้มให้หน่อย
โอ้โม